คิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิด พิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูแนนลวิวรรณและนี่คือคิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สวัสดีค่ะ สำหรับพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ เราจะมาชวนคุยว่าเมื่อโลกเปลี่ยนเราจะปรับอย่างไร และวันนี้นะคะมีโอกาสดีๆมากๆเลยค่ะ ที่จะได้ร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้อำนวยการผู้จัดการโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ดอกเตอร์ชวนพิศเลี้ยงประไพพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ ในช่วงนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ก็อากาศเริ่มหนาวเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านต้องระมัดระวังสุขภาพของตนเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีทั้งหนาวทั้งฝนนะคะ คำถามแรกนะคะ ที่จะมาชวนคุยกันวันนี้นะคะ ในมุมมองของท่านผู้อำนวยการ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ
ค่ะ สำหรับโลกทุกวันนี้ในปัจจุบันและคาดว่าในอนาคตนะคะ การเปลี่ยนแปลงของโลกจะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงที่สูงขึ้น
ค่ะ
สังคมจะก้าวเข้าสู่ระบบดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้ทันต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป การค้าขายต้องมีการก้าวกระโดดผ่านโลกโซเชียล จะเห็นว่าการจับจ่ายซื้อขายของหรือการชำระเงินเนี่ยจะผ่านกระบวนการของเอ่อการใช้มือถือเป็นส่วนใหญ่
อ๋อค่ะ
นะคะ เช่นเดียวกันก็คือห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆจะซบเซาดูนะคะ
ค่ะ
อันอาจารย์รวิวรรณคงจะเห็นว่าเมื่อเวลาเราเดินขึ้นไปที่ห้างสรรพสินค้า
คน
คนจะน้อยลงกว่าทุกครั้งนะคะ
จะน้อยลง ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงของโควิด สิบเก้า หรือหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยจะพบว่าคนจะกลัวเกี่ยวกับเชื้อโรคต่างๆที่ใกล้ตัวมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันส่งผลต่อการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นคนจะไม่ค่อยถือธนบัตรแล้วค่ะ
จะจับจ่ายโดยใช้
นะคะ จะจับจ่ายโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์แทนนะคะ
อิเล็กทรอนิกส์อ๋อค่ะ
ทีนี้พอย้อนกลับมาถึงระบบการศึกษาที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามโลกที่เปลี่ยนแปลงก็คือ
ค่ะ
ครูก็จะต้องมีการปรับแนวทางการเรียนการสอน โดยการปรับทัศนคติให้กับนักเรียนที่จะรักการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีทักษะชีวิต ทักษะการคิด และก็ทักษะด้านไอที เข้ามาเกี่ยวข้องในการดำรงชีวิต
ค่ะ
นั่นก็คือเมื่อเขาต้องการเรียนรู้อะไร เขาก็สามารถที่จะใช้ระบบไอทีในการสืบค้นข้อมูล และมีทักษะการคิดที่จะนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ และแปลงข้อมูลเป็นความรู้
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องมีการฝึกฝนโดยครู จะต้องนำมาปรับกลยุทธ์ในการสอนเพื่อให้นักเรียนได้มีการทดลองทำด้วยตนเอง
ค่ะ
แทนการสอนแบบเดิมๆ และการให้การบ้านโดยการให้แบบฝึกหัดไปทำเป็นการบ้านแล้วก็นำมาส่งครูในช่วงเช้าอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะหมดไปในโลกแห่งอนาคต เพราะการจัดการเรียนการสอนในช่วงที่โลกเปลี่ยนแปลงจะเป็นการเน้นความเป็นรูปธรรม ทำให้นักเรียนได้เห็นและได้ปฏิบัติจากประสบการณ์จริง นักเรียนสามารถที่จะจดจำและก็ทำให้เกิดทักษะการเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะ
โอ้โห เท่าที่ฟังมาเนี้ย เห็นจะเห็นได้ว่ามีทักษะต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ที่ต้องเกิดขึ้นในโลกที่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วในทัศนะของท่านผู้อำนวยการทักษะสำคัญที่เหมาะกับโลกใบนี้ที่กำลังเปลี่ยน ท่านคิดว่าทักษะอะไรที่สำคัญที่สุดคะ
ค่ะ เมื่อพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย นักเรียนในโลกอนาคตอาจจะไม่ต้องใช้สมุดดินสอหนังสือ แต่เราสามารถใช้วิธีค้นคว้าด้วยการอ่านผ่านไอที
ค่ะ
ดังนั้น เอ่อ เมื่อมีการศึกษาค้นคว้าหรือสิ่งที่พบเห็นนะคะ ความคิดจึงเป็นกระบวนการทางสมองที่มนุษย์ต้องนำมาจัดการกับข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ ด้วยการจำแนกองค์ประกอบ มีการเชื่อมโยง ความคิด มีความเหมือนความแตกต่าง ซึ่งรวมถึงการใช้เหตุผล ซึ่งไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แต่สามารถจะจะแสดงออกได้ด้วยการกระทำของการแสดงออกได้แก่การพูดและการเขียน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าถามว่าทักษะที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ที่จะใช้กับตัวเราหรือบุคคลต่างๆ หรือกับกระทั่งนักเรียนนะคะ ถ้าเป็นโลกในยุคปัจจุบันและในอนาคต ทักษะการคิดสำคัญมากๆ เพราะการคิดเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจ การคิดสามารถสร้างความสามารถในการแข่งขันในสังคมแห่งความรู้ และการคิดนี่แหละนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำคัญได้ค่ะ
โอ้โห ใช่เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการคิดเป็นเหมือนอาวุธเนาะที่เราจะต้องติดให้กับนักเรียน แล้วก็ที่สำคัญเท่าที่ฟังท่านผู้อำนวยการก็คือคิดแล้วต้องสื่อสารได้ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ทั้งการเขียนทั้งการพูดนะคะ แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างราบรื่น
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ โลกเปลี่ยนแล้ว ทักษะก็จำเป็นแล้ว โรงเรียนดาราวิทยาลัยมีการปรับตัวอย่างไรคะกับโลกใบนี้
ค่ะ สำหรับโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ เป็นโรงเรียนชั้นนำในระบบของการคิดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะใช้เทคนิคการสอนแบบใดก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
แต่เราสามารถที่จะเห็นได้ว่าโรงเรียนดาราวิทยาลัยเนี่ยเรามีเทคนิคการสอนดารา ที บี เอ็ม นะคะ ก็คือดารา Teaching with the Brain in Mind
ค่ะ
มาตั้งแต่ สิบ กว่าปีที่แล้วแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือนวัตกรรมการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการทำงานของสมอง
อ๋อ ค่ะ
ตามหลักการ เอ่อ ธรรมชาติของสมองนะคะ โดยมีกุญแจสู่หลักการในการพัฒนาสมอง เก้า ประการนะคะ
ค่ะ
ก็คือเพิ่มพลังการรับรู้หลากหลายกิจกรรม นำความคิด จิตจดจำ คุณธรรมนำสื่อสาร บริหารความจำ อัศจรรย์สิ่งแวดล้อม พร้อมเสริมปัญญาพัฒนาสมอง และสุดท้ายก็คือมององค์รวมนะคะ
โอ้ค่ะ
อันนี้คือเน้นกิจกรรมที่เอื้อให้นักเรียนมีความพร้อมทั้งร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของโรงเรียนดาราวิทยาลัยมีการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดนวัตกรรมทางการศึกษา และก็มีการต่อยอดของกระบวนการคิดที่จะนำมาใช้ในการเรียนการสอน ให้เกิดผลในเรื่องของการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการของนวัตกรรม DARAThinkingModel ในปัจจุบัน
ค่ะ
เป็นการต่อยอดเพื่อเกิดผลให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดในแต่ละวัยอย่างเหมาะสม
ค่ะ
เพราะเด็กในปัจจุบันจะต้องเป็นผู้ที่กล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทักษะการคิดจึงเป็นกระบวนการหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนดาราวิทยาลัย ที่ต้องมีการปรับตัวในการสร้างนวัตกรด้วยการสอนคิดให้เกิดนวัตกรรมในการเรียนรู้ค่ะ
นั่นหมายความว่าโรงเรียนก็มีทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของของรากฐานของการคิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มานานแล้วแล้วก็เราก็คือปรับไปเรื่อยๆ สอนไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะ ขอให้ท่านผู้อำนวยการลองเล่าถึงความเป็นมาของนวัตกรรมของโรงเรียนนะคะ ดารา Thinking Model ค่ะ
ค่ะ ก็ตามที่กล่าวไปแล้วว่าเรามีการต่อยอดด้านสมองในการใช้เทคนิคการสอน
ค่ะ
ที บี เอ็ม เพื่อให้เกิดผล
ค่ะ
และผู้เรียนมีทักษะการคิด รวมถึงตัวครูผู้สอนด้วยต้องมีหลักการคิดในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดผล เราจึงจัดการอบรมให้แก่คุณครูทั้งโรงเรียนเป็นการอบรม Thinking School นะคะ
เกี่ยวกับการคิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เมื่อประมาณปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
โดยเราเชิญวิทยากรซึ่งตอนนั้นท่านก็ดังมากเลย เพราะท่านก็ไปศึกษาดูงานจากประเทศญี่ปุ่นมา แล้วก็ท่านก็มา เอ่อ พัฒนาแล้วก็ เอ่อ บริหารจัดการโรงเรียนของอบจ.เชียงรายเนี่ยได้เกิดผลนะคะ
อ๋อค่ะ
เราก็เลยเชิญท่านดอกเตอร์สลาวุธสุตวงศ์เนี่ย ผอ.โรงเรียนอบจ.เชียงรายมาเป็นวิทยากรอบรมให้กับคุณครูโรงเรียนดาราวิทยาลัยทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
และได้เดินตามเส้นทางการอบรม แต่ดูแล้วก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสโดยตรงนะคะ
ค่ะ
กับกระบวนการเหล่านั้น จนกระทั่ง เอ่อ พันธกิจการศึกษาได้มีการจัดให้มีการทัศนศึกษาดูงาน
ค่ะ
เรื่องการสอนคิดแบบอาคิตะ เอ่อ ประเทศญี่ปุ่นขึ้นในปีการศึกษา
อ๋อ
สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
ทางโรงเรียนดาราวิทยาลัยก็เลยส่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการเข้าศึกษาดูงานเพื่อที่จะนำสิ่งต่างๆที่ไปศึกษาดูงานนั้นมาต่อยอดสำหรับโรงเรียนดาราวิทยาลัยโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เป็นตัวเริ่มกำเนิดเริ่มต้นในการสร้างนวัตกรรมความเป็นดาราสอนคิดในชื่อว่า
สั่ง อ๋อ
ดารา Thinking Model โดยทีมวิชาการขับเคลื่อนนะคะ
ค่ะ
โดยมีหัวหน้างานหลักสูตรและการสอนอาจารย์ลวิวรรณทองศรีแก้ว
ค่ะ
และทีมวิชาการทุกคนนะคะที่ได้มาดำเนินการในการจัดทำดารา Thinking Model ในโรงเรียนดาราวิทยาลัย
อืม
มีการฝึกอบรมทั้งในส่วนของโรงเรียนเองและอบรมในส่วนของพันธกิจการศึกษา โดยในส่วนของพันธกิจการศึกษาเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่า ซี ซี ที Thinking Model
อ๋อค่ะ
ซึ่งการจัดอบรมในส่วนกลางนี้นะคะ เขาให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่เข้ารับการอบรมในสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยเนี่ยนำหลักการและรูปแบบไปปรับใช้ในระบบของโรงเรียนได้ตามบริบทที่แตกต่างกันไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยดาราวิทยาลัยก็ทำในแบบของดาราวิทยาลัยอยู่แล้วนะคะ
ของดารา ค่ะ
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเวลาเราไปอบรมกับเขานะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้โรงเรียนดาราวิทยาลัยเนี่ยมีกระบวนการในการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมตรงนี้ในส่วนของโรงเรียนดาราวิทยาลัย สี่ ประการด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ดี ไอ วาย นะคะ เป็น เป็นการเตรียมและกระตุ้นนักเรียน แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ดารา Thinking Model ก็คือ เอ่อ Active Learning นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตจริง แล้วก็ Design Thinking นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ไป Reflection นะคะ ก็ให้เด็กรู้จักการสะท้อนคิด แล้วก็เกิดการตกตะกอน เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้และพัฒนาในเรื่องของ Assessment นะคะ ซึ่งตรงนี้ส่งผลถึง เอ่อ สถานการณ์ในชีวิตจริง เกิดสมรรถนะที่เกิดขึ้นตามหลักสูตรค่ะ
ที่เกิดขึ้นที่เราต้องการอ๋อ เท่าที่ฟังดูก็คือ โรงเรียนดาราวิทยาลัยเนี่ยก็คือมีมีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไปรับมาจะเห็นได้ว่ารับหลายที่เลย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ก็คือรู้รับปรับเปลี่ยนสุดท้ายมาก็กลับมาเป็นบริบทของตัวเราเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ก็คือจะกลายเป็นดารา Thinking Model ที่ขับเคลื่อนในปีที่แล้ว คือปีปีหกสองใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้จุดเด่นของนวัตกรรมดารา Thinking Model แล้วก็จุดที่ท่านผู้อำนวยการคิดจะพัฒนาต่อไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับจุดเด่นของโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ คือเรามีจุดเด่นเรื่องของความร่วมมือกันอยู่แล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
คือการทำงานเป็นทีม ซึ่งเราก็มีโมเดลของโรงเรียนก็คือ ดี ที Model นะคะ
ค่ะ
D ตัวนี้ก็คือเอ่อมาจากดารา Academy นะคะ ส่วน T ก็คือทีมนะคะ ซึ่งแยกออกเป็น ที อี เอ เอ็ม นะคะ
ค่ะ
T ก็เอ่อเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเราต้อง มั่นใจว่าสื่ออุปกรณ์จะต้องมีความทันสมัยในการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ E นี่ก็คือ Economic นะคะก็คือสมรรถนะเศรษฐกิจงบประมาณที่จะสามารถสนับสนุนทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่จะมาดำเนินการในเรื่องของบริหารจัดการได้นะคะ
อืม ค่ะ
ส่วน A นี่ก็คือ attitude นะคะ ก็คือทัศนคติที่ดีของนักเรียน ไม่ว่าผู้ปกครอง ครู และบุคลากรของโรงเรียนที่มีต่อโรงเรียนดารา เพราะว่าถ้ามีทัศนคติที่ดีแล้วเนี่ย บรรยากาศในการทำงาน การพัฒนาโรงเรียนก็จะสู่เป้าหมายความสำเร็จได้ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
M นะคะ
ค่ะ
Management นะคะ ก็คือระบบการบริหารจัดการศึกษาด้วยระบบวงจร Deming นะคะ ก็คือ
ค่ะ
พี ดี ซีเอนั่นเอง
อ๋อค่ะ
และการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ซึ่งโรงเรียนดาราก็ใช้มาอยู่แล้วนะคะ ก็คือ School Based Management ตรงนี้นะคะ เราจะยึดหลักธรรมาภิบาล และก็การกระจายอำนาจสู่ทุกแผนกทุกฝ่ายค่ะ ส่วนจุดพัฒนานั้นโรงเรียนดาราวิทยาลัยต้องการก้าวเดินให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
และหลังโควิด สิบเก้า นะคะ เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทย
ค่ะ
เริ่มแย่ลงค่ะ
เริ่มแย่ลง
ทำให้มีปัญหาในการขับเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นจุดหนึ่งที่เราจะพัฒนาการคิดของเราสู่กระบวนการนี้ได้อย่างไร เพื่อที่จะพัฒนาไม่ให้โรงเรียนดาราวิทยาลัยเนี่ยถูกกระทบกระเทือนในเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ นั่นหมายความว่าจุดเด่นหลักๆเนี่ยก็คือการร่วมมือ
ค่ะ
รวมพลัง
ค่ะ
ของทุกภาคส่วนในโรงเรียนใช่ไหมคะด้วย
ค่ะ
ดี ที Model เนาะ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นฐานสำคัญให้ก้าวสู่การสอนคิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในพัฒนาต่อไปก็คือพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งเพื่อให้ตอบโจทย์ของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห แล้วผลที่ผ่านมาจากการที่เราใช้ ดารา Thinking Model เนี่ย หนึ่งปีการศึกษานะคะ
ค่ะ
ผลที่ผ่านมานี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ ผลในปีการศึกษาที่ผ่านมาเราขับเคลื่อนนวัตกรรม ดารา Thinking Model นะคะ
ค่ะ
ในหลักสอนคิด ด้วยกระบวนการขับเคลื่อนทั้งตัวครูผู้สอนและก็นักเรียน ซึ่งครูเป็นบุคคลสำคัญจริงๆเลยนะคะ เปรียบเสมือนนวัตกรที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมในชั้นเรียนได้
ค่ะ ค่ะ
และยังช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้เกิดผลในการส่งผลต่อยอด
ค่ะ
การยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และการพัฒนาทุกด้านของผู้เรียนให้เกิดอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่าสุขภาพเลิศ ปัญญาล้ำ คุณธรรมเยี่ยม ด้วยความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในการดำเนินชีวิต
ค่ะ
ทำให้นักเรียนและบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนดาราวิทยาลัย มีเอกลักษณ์ ที่เห็นได้ชัดในความเป็นดารา Happy Life นะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้การขับเคลื่อนดารา Thinking Model ของโรงเรียนดาราวิทยาลัย ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด โรงเรียนของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการนำเสนอผลงานจัดนิทรรศการสู่ชุมชน การจัดนิทรรศการหลายต่อหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของพื้นที่นวัตกรรมทั้งประเทศ
ค่ะ
และพื้นที่นวัตกรรม แปด จังหวัดภาคเหนือ และพื้นที่นวัตกรรมของโรงเรียนเอกชนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราได้มีการนำเสนอและก็จัดบูธนิทรรศการนะคะ
อืม
ให้ทุกท่านได้รับทราบการดำเนินการของความเป็นดารา Thinking Model นะคะ
ค่ะ
อีกทั้งโรงเรียนดาราวิทยาลัยยังได้รับเลือกเป็นโรงเรียนขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมประเภทเหรียญเงินของคุรุสภาอีกด้วยนะคะ ทั้งนี้ทางโรงเรียนจะมีการต่อยอดพื้นที่นวัตกรรมดารา Thinking Model สู่ชุมชนต่อไป เพื่อการพัฒนานวัตกรรมของจังหวัดเชียงใหม่ให้มีการขับเคลื่อนให้มากขึ้นค่ะ
โอ้ค่ะ เท่าที่ฟังนี่ก็คือการบริหารของท่านผู้อำนวยการก็คือจะเป็นแบบ bottom up
ค่ะ
ฟังทุกเสียงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันปรับช่วยกันทำให้เกิดการพัฒนา แล้วท่านผู้อำนวยการก็คือมองเห็นคุณค่าในตัวครู ถ้าครูเปลี่ยนแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยน
ค่ะ
เพราะว่าเด็กอยู่ในมือครูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรม
ค่ะ
แล้วก็นวัตกร
ค่ะ
ขึ้นในโรงเรียนดาราวิทยาลัย โอ้โห เอาละค่ะ ในมุมมองของท่านผู้อำนวยการภาพอนาคตบ้างค่ะ
ค่ะ ภาพอนาคตก็อยากจะให้โรงเรียนดาราวิทยาลัยเป็นโรงเรียนที่พร้อมจะผลิตนวัตกรเพื่อพัฒนานวัตกรรมของจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
และให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ พร้อมพัฒนาการบริหารจัดการเป็นแบบอย่างของการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนค่ะ
โอ้โห นะคะ และภาพอนาคตนี้นะคะ ก็น่าจะทำให้ทุกคนในโรงเรียนนะคะ มีกำลังใจเนาะ และก้าวเดินไปพร้อมกันนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ท่านผู้อำนวยการอยากจะฝากอะไรกับผู้ฟังในวันนี้มั้งคะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก็สิ่งที่อยากจะฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามโรงเรียนดาราวิทยาลัยในการขับเคลื่อนเพื่อการศึกษาของบุตรหลาน ถ้าท่านอยากทราบว่าดาราวิทยาลัยขับเคลื่อนแบบใด มีเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนอย่างไร ก็เชิญทุกท่านเข้ามาสัมผัสได้ โดยการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ แล้วท่านจะรู้ว่าเรามีความสมบูรณ์แบบของดาราแฮปปี้ไลฟ์จริงๆ และเราก็พร้อมขับเคลื่อนด้วยความเป็นดารา Thinking Model นะคะ สอนให้นักเรียนรู้จักคิด คิดให้เกิดผลและมีเหตุมีผลนะคะ นักเรียนจะก้าวออกไปด้วยลักษณะที่โดดเด่น คือเป็นผู้นำก็ได้ และก็เป็นผู้ตามก็ได้
ค่ะ
ซึ่งเขาเหล่านั้นจะเป็นผู้ที่กล้าแสดงออก เพราะมีวัคซีนชีวิตติดตัวเขาไป จนกระทั่ง ทำงานนะคะ ซึ่งนั่นก็ได้แก่เขาจะเป็นคนดีคนเก่ง และสามารถที่จะอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
โอ้โห แล้วนี่ก็คือเสียงแห่งความยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงในการจัดการศึกษา แม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะ โรงเรียนดาราวิทยาลัยอาจจะไม่ใช่โรงเรียนที่ดีที่สุด แต่เราจะทำให้ท่านรู้สึกโชคดีที่สุดที่คุณเลือกเรา และไม่ว่าคุณจะคิดอะไร แต่ในวันนี้คิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้คุณสนุกกับความคิดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า